สวัสดีครับ คุณควายครับ คือผมได้รับแจ้งจากประชาชนว่า คุณมานอนขวางทางเขาเข้าออกในซอยไม่ได้ มานอนขวางอย่างนี้เนี่ย ดูซิเนี่ยมานอนขวางอย่างนี้เนี่ย แล้วเขาจะออกยังไงอ่ะ ขออนุญาตเชิญไปตรงนู้นก่อน เข้าใจไหมครับ บอกแฟนลุกหน่อย เข้าใจไหม โมโหใส่ ไปครับ ไหว้แล้ว ไหว้แล้ว ไปเถอะ ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือนะครับ ให้ความร่วมมือดีมาก
ตำรวจไทยเป็นทุกอย่างให้แก่ประชาชน และตำรวจไทยเป็นตำรวจหนึ่งเดียวในโลกที่กล้าทำแบบนี้ และรับใช้ประชาชนแบบนี้ ກາບທັກທາຍສະບາຍດີ สวัสดีค่ะ ທັກທາຍສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ທີ່ຢູ່ທາງຝັ່ງລາວ ຝັ່ງໄທ ແລະ ຕ່າງປະເທດເດີ້. ຍິນດີຕ້ອນຮັບທຸກທ່ານເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຂອງນ້ອງຕຸ້ຍສາວລາວເໜືອອີກແລ້ວເນາະ. ເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ອາກາດຢູ່ທາງຝັ່ງໄທມື້ນີ້? ສຳລັບບ້ານສາວຕຸ້ຍເອງກໍຄືເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍເນາະ ອາກາດໜາວຄືເກົ່າຄືເດີມເນາະ. ຄື 2-3 ວັນຜ່ານມາ ຄືທີ່ສາວຕຸ້ຍໄດ້ເວົ້າໄປຢູ່ໃນຄລິບກ່ອນເນາະ ຄືສາວຕຸ້ຍກະບໍ່ຄ່ອຍສະບາຍເດ້ ເປັນຫວັດເປັນໄອເນາະ ເຈັບຄໍ ກໍເລີຍວ່າຊ່ວງນີ້ຈະອັບຄລິບຫ່າງໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ເປັນຈັ່ງໃດກໍໄປຕິດຕາມສາວຕຸ້ຍແດ່ເດີ້ເນາະ ຢ່າຫ່າງຫາຍໄປ ຫຼືວ່າຢ່າລືມກັນເດີ້ເນາະ. ສຳລັບຄລິບວິດີໂອນີ້ ສຽງເວົ້າກໍອາດຈະຄ່ອຍໆ ຫຼືວ່າມີຕິດຂັດພ້ອມເນາະ ເພາະວ່າສາວຕຸ້ຍບໍ່ສະບາຍຄືວ່າເລີຍເນາະ. ເປັນຈັ່ງໃດກໍອົດທົນຟັງໄປນຳກັນເນາະ. ຄລິບວິດີໂອນີ້ສາວຕຸ້ຍຈະພາພີ່ໆເນາະ ໄປຮັບຊົມການປະຕິບັດໜ້າທີ່ຂອງເຈົ້າໜ້າທີ່ຕຳຫຼວດຝັ່ງໄທ ທີ່ວ່າສາວຕຸ້ຍໄດ້ເຫັນແລ້ວກໍໄດ້ຟັງແລ້ວ ຄືແບບຮູ້ສຶກແບບตื้นตันใจ ພູມໃຈເນາະ ແລ້ວກໍແບບຮູ້ສຶກອົບອຸ່ນແທນຄົນໄທເນາະ. ຄືແບບເຈົ້າໜ້າທີ່ທາງຝັ່ງໄທເນາະ ແບບເພິ່ນມີການປະຕິບັດໜ້າທີ່ທັງໃນ ແລະ ນອກສະຖານທີ່ ທີ່ແບບເຮັດໃຫ້ປະຊາຊົນເນາະ ຢູ່ໃນບໍລິເວນພື້ນແຜ່ນດິນຂອງໄທນີ້ຮູ້ສຶກວ່າອົບອຸ່ນ ແລ້ວກໍປອດໄພເນາະ. ຄືຢູ່ໃນຄລິບວິດີໂອນີ້ກໍເປັນຄລິບທີ່ວ່າເຈົ້າໜ້າທີ່ຕຳຫຼວດຕວດລາດຕະເວນເນາະ ແລ້ວກໍໄປເບິ່ງບັນດາໝູ່ບ້ານ ຫຼືວ່າອຳເພີອີ່ຫຍັງຕ່າງໆເນາະ ທີ່ວ່າໄປເບິ່ງຄວາມປອດໄພເພື່ອປ້ອງກັນເຫດຮ້າຍຈະເກີດຂຶ້ນເນາະ. ຄືຄຸນຕຳຫຼວດເພິ່ນມີຈິດໃຈທີ່ວ່າແບບເອື້ອເຟື້ອເຜື່ອແຜ່ເນາະ. ເຫດການຢູ່ໃນຄລິບວິດີໂອຈະມີຫຼາຍໆເຫດການ ແລ້ວກໍຫຼາຍເລື່ອງລາວເນາະ. ກ່ອນຈະໄປຮັບຊົມຄລິບກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວຕຸ້ຍໃນການເຮັດຄລິບວິດີໂອຕໍ່ໆໄປແດ່ເດີ້ເນາະ. ແລ້ວກໍກ່ອນອື່ນໝົດ ສາວຕຸ້ຍກໍຕ້ອງກາບຂໍອະນຸຍາດເນາະ ເຈົ້າຂອງຄລິບ ທີ່ວ່າສາວຕຸ້ຍຈະນຳຄລິບວິດີໂອຂອງຄຸນຕຳຫຼວດເນາະ ມາເຜີຍແຜ່ເພື່ອເປັນແນວທາງ ແລ້ວກໍຄວາມຮູ້ໃໝ່ອີກເທື່ອໜຶ່ງນັ້ນເອງເນາະ. ເຊິ່ງຄລິບວິດີໂອຈະເປັນຈັ່ງໃດ ເຮົາໄປຮັບຊົມແລ້ວກໍໄປເບິ່ງພ້ອມໆກັນເລີຍຈ້າ.
รถเป็นไรครับพี่
สตาร์ทไม่ติดค่ะ จะเอาข้ามไป
สตาร์ทไม่ติดเลยเหรอ
ค่ะ ถ้าเติมน้ำมันผิดอะค่ะ
ช่างไหน ช่างนี่เหรอ จะเข็นขึ้นเกาะกลางเหรอ
ค่ะ น่าควรจะเติมน้ำมันผิด
น่าจะเติมน้ำมันผิด ค่ะ แล้วทำไงพี่เติมน้ำมันผิด ใช่ โอเค งั้นผมไปก่อนเลยครับ ขอบคุณค่ะ ครับผม หนุ่ม จอดรถทำอะไรอ่ะ
มันหมดพี่
หมดจริงเปล่าเนี่ย บ้านอยู่ไหนเอ่ย ท่าชัย เอาเปิดป้ายบอก หมดจริงนะ เราไปท่าชัยแล้วเรามาจากไหน
มาจากโซนไร่ขิง
วัดไร่ขิง เรียนอยู่เหรอตอนนี้
เรียนอยู่ครับ
เรียนที่ไหน
เรียนอยู่
วัดไร่ขิง อายุเท่าไหร่ 17 ม.อะไรเอ่ย
ม.4
อยู่ ม.5 จบพอดี อยู่ ม.4 แล้วมาทำอะไรแถวนี้ หาหญ้า คือน้ำมันไม่ถึงบ้าน ไม่มีตังค์ เอาไป เดี๋ยวพี่พาไปเติม 40 ถึงบ้านไหม ถึงนะ ชัวร์นะ เอา 40 หรือ 60
40 ก็ได้
เอา 40 ก็ได้ครับ เดี๋ยวขี่ไปปั๊มเนี่ย ไป
ขอบคุณมาก
40 พอแน่นะ
พอพี่
เปิด 50 นะ
50 เอางั้น 50 เจ๊ น้อง น้ำมันจะไม่ถึงบ้าน 50 อ๋อ นี่จะให้เพื่อนออกมาหาเหรอลุง บอกไม่ต้องออกมาแล้ว ให้ไปเจอกันกลางทาง เหรอ อ่ะ แล้วเพื่อนเราอยู่ไหนอะ อ๋อ แล้วเรากลับบ้านทุกวันไหม ทุกอาทิตย์ หรือว่านานๆกลับที บางอาทิตย์ เอาไป ค่อยๆขี่ แล้วอย่าไปวงไปแว้นอะไรนะ รู้เปล่า
ผมไม่แว้น ผมมันเป็นรถสวย
เออ เอา ขี่รถดีๆ
ครับพี่ ขอบคุณมากครับ
โอเค ไป สวัสดีครับพี่
ครับ
ไม่มีอะไรตรวจเยี่ยมเฉยๆครับ
ได้ครับ
โอ้เลี้ยงวัวเลยครับพี่
ใช่ครับ
มีกี่ตัวครับเนี่ย
20 กว่าตัวครับ
โอ้20 กว่าตัวนี่เอาเครื่องดื่มชูกำลังไว้กินขวดหนึ่งมีคนให้ผมมาเหมือนกันแบ่งกันแก้ง่วงครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณครับ
โอ้20 กว่าตัวอยู่ที่ไหนครับพี่เนี่ย
ดอนน้อยเนี่ย
อ๋อดอนน้อยแล้วครับอ๋อแล้วก็ไล่เลี้ยง
ใช่ครับ
มาเรื่อยพี่ออกมาตั้งแต่กี่โมงครับพี่
10 โมงวันนี้มาสาย
มาใช่ แล้วก็กินอยู่ละแวกนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วเข้าบ้านทีกี่โมงครับเนี่ย
วันไหนไปขายของก็เที่ยงวันไหน
อ๋อขายของด้วยนะพี่
ใช่ครับวันไหนไม่ขายก็เย็นเลย
เย็นเลยนะ20 ตัว ดีวันนี้ลมดีวันนี้ไม่ร้อน
ฝนตกด้วย <laughs> เลยออกใต้
ฝนตกอยู่ดีๆฝนตกมาเนี่ยผมงงเลย แต่แค่เห็นเขาว่าทางกรุงเทพทางกำแพงแสนนะตก
ตก
ใช่ครับ เงียบๆนะครับพี่แถวนี้
ใช่
ดอนน้อยเงียบไหมกลางคืน
ช่วงนี้เงียบช่วงนี้ไม่ค่อยพลุกพล่าน
เงียบ ไม่ค่อยพลุกพล่านเนี่ยครับมีของหายบ้างไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ
ใช่ครับ
ส่วนมากก็ในหมู่บ้านก็เป็นหมู่หน่อยเดียวเมืองหน่อยเดียวใช่ไหมพี่
น้อยเดียวครับแต่คราวนี้ทางมันดีขึ้นคนนอกก็มาเพ่นพ่านกัน
อ๋อกลางคืนก็เขาวิ่งลัดงี้ไปออกทางไฟนะครับ
กลางคืน ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะทางเขาทำดีละ
เมื่อก่อนเงียบ
ทางลูกรัง
กลางคืนนี้โอ้เดี๋ยวนี้ต้องระแวงไม่รู้รถใครหรือรถใครวิ่งกัน
ใช่บางทีก็ลัดไปมันออกไปออกนู้นมันก็ใกล้กว่านะพี่นะ โอเคผมไปก่อนเลยครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ ขอบคุณ
วันนี้มาเยี่ยมป้าบังออนนะครับ เวลาไปตรวจตลาดอสมเขาแจ้งมาว่า ลุงบุญชูทำงานไม่ได้ มาเยี่ยมบ้านป้าบังออนลุงบุญชู เอามาอยู่ไหมครับออกมาดูดิสะพานไม้เหมือนจะหักเลยอยู่ทั้งสองเลย เอามารับของก่อน มารับของก่อน วันนี้มีของเยอะแยะเลยมาให้กิน คนไหนนี่ป้าบังออนใช่ไหมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ป้าบังออนนะ เอาเห็นมีหลานด้วยเอาของขนมให้หลานนะครับนะ ขนมให้หลาน มีเยอะเลยหลายอย่าง เนี่ยไอ้เนี่ยของกิน ฝนก็จะตกแล้ว มา มีข้าวสารมียาด้วยนะครับ มียาด้วยมีข้าวสารด้วย ระวังตก เดี๋ยวผมเดินจะเข้าไปตามไปที่บ้านนะ เอามีน้ำ ไปตามเข้าไปดู อยู่กันหลายคนไหม
ก็มีเด็กยังไปโรงเรียนยังมี
มีเด็กโอ้ได้ขนมให้เด็กนะ มันผุไปแล้วหน้าบ้านเนี่ย ป้าออนทำอะไรครับตอนเนี้ย
ขายไก่ย่างค่ะ
เดี๋ยวตรงนี้ป้าออนขายไก่ย่าง
ค่ะหน้าปากซอย
หน้าปากซอยตรงเนี้ย
ค่ะ
ไก่แดงๆนะ
ค่ะไก่แดง
ได้วันเท่าไหร่
กำไรก็ประมาณไม่ถึง200มั้ง
ไม่ถึง200แต่อยู่หลายคนต้องซื้อข้าวด้วยลุงบุญชูลุงบุญชูมา
ครับ
ยืนนี่เนี่ยยืนคุยกันหน่อย ลุงบุญชูแต่ก่อนทำงานอะไร
ก่อนครับ
เย็บผ้าเหรอ
นิพพาครับ
เขาว่าลุงป่วยเหรอ ต้องไปรักษาเมื่อกลับมา
สถาบันกัลยา
เอา
ราชนครินทร์เนี่ย
ครับ
แต่วันนี้ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นพี่
กินยาไหม
กินยาพี่
ต้องกินยาตามกำหนดนะครับ
ครับพี่
นะต้องกินยานะ
ครับครับ กินยาครับ
โอ้บ้านพังผุแล้วเนี่ยนะ ก็ มุ้งเมิงมีกันไหมครบไหม
มีค่ะมี
พัดลมก็ครบไหม เอา ผมก็ มาช่วยพี่อสมพี่อะไรนะอสมที่ขายกล้วยแขกในตลาด
มันสองคนพี่น้องอ่ะมันคน
อ๋อ
แล้วแต่คนที่คนอ้วนๆหน่อยขาวๆหน่อย
ไหน ข่าวไอ้แตนมั้งบ้านอยู่ตรงนี้
ครับผมไม่รู้จักชื่อเขาหรอก
ตอนนี้
ครับ
ก็
อยู่ตรงนี้อสมนะเขาดูแลไอ้เนี่ยอยู่วาสนาคงปิติ
ครับ เขาก็ ให้มาช่วย เดี๋ยวผมจะมาช่วยตลอดนะครับนะผมจะมาดูตลอดแต่ก็เพื่อลดค่าใช้จ่ายนะ
ครับพี่ ครับครับ
พี่บุญชูนะขอให้หายนะครับแล้วก็กินยา
ครับผมบอกพี่
ขอบคุณมาก
เป็นกำลังใจให้ป้าออนด้วย
ขออายุมากกว่ายืน อยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวย
ค่ะ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับมาช่วยกัน
พี่ ถูกหวยวันที่หนึ่งเลย
ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งด้วย
ครับ
นะ
ครับ
เดี๋ยวจะมาช่วย
เขาพูดไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกพี่
ครับ
เอา
พอนั่นลิ้นมันจะแข็งเพราะเขากินยาทำ
มีตังค์ติดกระเป๋าไว้หน่อยอ่ะมีไหมมีตังค์ไหมไม่มีเลย
ไม่มีครับไม่มี ครับ
ฝนก็ตกแล้วเดี๋ยวผมฝนก็ตกแล้วผมไปก่อนนะเดี๋ยว
โชคดีพี่โชคดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โชคดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณควายครับคือผมได้รับแจ้งจากประชาชนว่า คุณมานอนขวางทางเขาเข้าออกในซอยไม่ได้มันนอนขวางอย่างนี้เนี่ย ดูซิเนี่ยมานอนขวางอย่างนี้เนี่ย แล้วเขาจะออกยังไงอ่ะ ขออนุญาตเชิญไปตรงนู้นก่อน เข้าใจไหมครับ บอกแฟนลุกหน่อย เข้าใจไหม โมโหใส่ ไม่ไปแล้วทำไงอ่ะแล้วก็โทรร้องเรียนอีก ลุก ลุก ลุกดิ เข้าใจไหมเนี่ย ไปครับไหว้แล้วไปครับไหว้แล้วไปครับไหว้แล้วไหว้แล้วไปเถอะ ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือนะครับ ให้ความร่วมมือดีมากให้ความร่วมมือดี เร็ว เร็ว ส่งกลับสู่เส้นทางธรรมชาติเรียบร้อยแล้วฮะ ขอบคุณครับผม
ແລະນີ້ກໍເປັນຄລິບວິດີໂອທີ່ສາວຕຸ້ຍມາຝາກມາຕ້ອນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ที่อยู่ທັງຝັ່ງລາວຝັ່ງໄທ ແລະກໍຕ່າງປະເທດຢູ່ໃນມື້ນີ້ເນາະ. ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າຊົມແລ້ວກໍເບິ່ງຜ່ານໄປ ຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດກັນແດ່ ກໍສາມາດສະແດງຄວາມຄິດເຫັນໄວ້ຢູ່ໃນດ້ານລ່າງເລີຍເນາະ. ຄືສາວຕຸ້ຍບອກຢູ່ໃນຕົ້ນຄລິບເລີຍວ່າ ຕຳຫຼວດໄທນີ້ເປັນໜຶ່ງດຽວໃນຕຳຫຼວດຢູ່ໃນໂລກເນາະ ທີ່ແບບກ້າທຳແບບນີ້ ກ້າຮັບໃຊ້ປະຊາຊົນແບບນີ້ເນາະ ທີ່ແບບຢູ່ໃນນອກກອບເລີຍກໍວ່າໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄືເຫັນບໍ່ຢູ່ໃນຄລິບວິດີໂອເພິ່ນ ປະຊາຊົນຄົນໄທເພິ່ນເນາະ ຂີ່ລົດໄປແລ້ວກະນ້ຳມັນໝົດຢູ່ກາງທາງ ເຈົ້າໜ້າທີ່ຕຳຫຼວດເພິ່ນກະອາສາເນາະ ພາໄປເຕີມນ້ຳມັນ ແລ້ວກະຍັງມີທີ່ວ່າເອົາເງິນໃຫ້ປະຊາຊົນອີກ ໂດຍການຈົກເງິນຂອງໂຕເອງເນາະ ເອົາໃຫ້ແບບສົດໆຮ້ອນໆເລີຍ. ອັນນີ້ຄືນັບຖືໃນນ້ຳໃຈ ແລ້ວກະໃນການປະຕິບັດໜ້າທີ່ເນາະ ສາວຕຸ້ຍກໍຕ້ອງຂໍຊົມເຊີຍຢ່າງຍິນດີ ແລ້ວກະດີໃຈນຳພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງໄທເອງເນາະ. ແລ້ວກະຄືອັນທີສອງກໍຄືແບບທຳເກີນ ແບບເຈົ້າໜ້າທີ່ຕຳຫຼວດກໍຄື <laughs> ເພິ່ນເນາະ ມີໂຕຄວາຍ ເຫັນບໍ່ ຝັ່ງລາວເຂົາເຈົ້າເອີ້ນໂຕຄວາຍເນາະ ພາສາໄທເຂົາເອີ້ນວ່າໂຕອີ່ຫຍັງ ສາວຕຸ້ຍກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ ພາສາລາວເອີ້ນວ່າໂຕຄວາຍ ບັບຟາໂລນັ້ນນະເນາະ. ຄືແບບເພິ່ນມາຢູ່ກາງທາງ ເຮັດໃຫ້ການສັນຈອນຂອງພີ່ນ້ອງຊາວໄທນີ້ແມ່ນລຳບາກ ຍ້ອນວ່າໂຕຄວາຍມັນມີເຂົາຍາວແມ່ນບໍ່ ແລ້ວກະຄົນທີ່ໄປມາຢູ່ຕາມທ້ອງຖະໜົນ ເຂົາເຈົ້າຢ້ານລົດຈະຕຳບໍ ແລ້ວກະຢ້ານອຸບັດຕິເຫດຕ່າງໆເນາະ. ລ່າສຸດເຈົ້າໜ້າທີ່ຕຳຫຼວດຝັ່ງໄທກໍໃຊ້ວິທີນີ້ເນາະ ຄືແບບເພິ່ນເວົ້າຢູ່ໃນຄລິບ ເຫັນບໍ່ ເພິ່ນບອກວ່າ ເອີ້ນແຟນໄປນຳແດ່ ຮຽກແຟນ ມາຮຽກແຟນໜ່ອຍ ອີ່ຫຍັງຊີ້ນະເນາະ. ຄືແບບຕຳຫຼວດໄທເນາະ ລ່າສຸດເນາະ ໂຕຄວາຍກະເພິ່ນຟັງພາສາຄົນຮູ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຍ້ອນວ່າຕຳຫຼວດໄທເລີຍເນາະ. ອັນນີ້ຄືສາວຕຸ້ຍຕ້ອງຂໍຊົມເຊີຍ. ລ່າສຸດເພິ່ນກະເປົ່າໝາກຫວີດໃສ່ອີກ ປີດໆໆໆເນາະ ໂຕຄວາຍກະໄດ້ໜີໄປ. ແລ້ວກະນ້ອງສຸນັກເນາະ ເຈົ້າໝາກະມາຊ່ອຍເຈົ້າໜ້າທີ່ຕຳຫຼວດໄລ່ໂຕຄວາຍນຳເນາະ ແລະກະຄືເສັ້ນທາງກະສະດວກສະບາຍຫາຍຫ່ວງເນາະ. ແລ້ວກະເປັນຄລິບທີ່ວ່າເຈົ້າໜ້າທີ່ເພິ່ນໄດ້ຊ່ອຍເຫຼືອຄອບຄົວພໍ່ເຖົ້າແມ່ເຖົ້າ ໄປຢ້ຽມຢາມຖາມຂ່າວຮອດ ยาวฮอดเຮືອນເລີຍເນາະ. ສາວຕຸ້ຍຕ້ອງຂໍຊົມເຊີຍ ແລ້ວກະຕ້ອງຂໍສະແດງຄວາມຍິນດີ ແລ້ວກະດີໃຈນຳເນາະ ທີ່ວ່າເຈົ້າໜ້າທີ່ຝັ່ງໄທນີ້ຮັກໃນອາຊີບ ແລ້ວກະດູແລປະຊາຊົນໄດ້ແບບເຕັມເມັດເຕັມໜ່ວຍເລີຍ. ສາວຕຸ້ຍກໍຕ້ອງດີໃຈນຳພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງໄທເນາະ. ສາວຕຸ້ຍກໍຢາກມີຄຸນຕຳຫຼວດແບບນີ້ມາປົກປ້ອງບ້າງຈັງເນາະ. ຄລິບນີ້ສາວຕຸ້ຍກໍຂໍຕົວລາໄປພຽງສ່ຳນີ້ຈ້າ. ພົບກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າຈ້າ. ສະບາຍດີ สวัสดีค่ะ.